เด็กๆที่บ้านของเชฟอยากจะกินปลาหมึกกันมากเลยนะครับ เชฟจะทำกะเพราปลาหมึกก็ใช้ทีมันเผ็ดอะนะ ก็เลยมาทำนี่ครับ เมนูหมึกกระเทียมครับ ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว เริ่มจากต้มน้ำก่อนนะครับ นำปลาหมึกเนี่ยไปลวกน้ำให้หมดเลยนะครับ เวลาที่เราไปผัดแล้วอ่ะ น้ำปลาหมึกเขาจะได้ไม่ออกมานองนะครับ สุกแล้วเราก็ช้อนพักไว้ก่อนเลยครับ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใหม่อีกทีใส่น้ำมันลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมลงไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าเทคนิคของการทอดเย็นครับ เราไม่ต้องรอให้ น้ำมัน ร้อนขึ้นมานะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลย แล้วก็หมั่นคน คนจน น้ำมันเนี่ยร้อนขึ้นมานะครับ กระเทียมเขาก็จะเริ่มเหลืองๆกรอบ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยครับ ให้มีรสมีชาติขึ้นมาหน่อยนะครับ พอเวลาเหลืองเกือบได้ที่นะครับ เราค่อยรีบตักขึ้นเลยนะ ไม่ใช่รอเหลืองได้ที่แล้วค่อยตักนะ ไม่งั้นเขาจะขึ้นมาร้อน ต่อไปอีกนะครับ ก็จะทำให้กระเทียมของเรานี่ ไหม้แล้วก็เกิดการขมได้นะครับ พักไว้ก่อน แล้วก็นำปลาหมึกที่เราลวกแล้วเนี่ยครับ มาผัดต่อในน้ำมันกระเทียมเจียวเมื่อกี้นี่แหละครับ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งก็ปรุงรสชาติกันเลยครับ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ใน ซีอิ๊วดำหวานครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะ แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ
คนหลงไหล นาน ใครลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม
เนื้อปลาหมึกนี่เด้งเห็นไหมครับ น้ำก็ไม่คายออกมาเลยนะ แล้วก็หยอกพริกไทยป่นลงไปอีกเล็กน้อยครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ เราก็จะใส่กระเทียม ที่เราเจียวไว้เนี่ยครับ โรยลงไปได้เลยครับ แล้วก็ ผัดต่อให้เข้าเนื้อให้หมดนี่แหละครับ ตรงนี้คือเสน่ห์ของกระเทียมพริกไทยนะครับ ทำเนื้อสัตว์อะไรก็นำเทคนิคเป็นนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมา ตักเสิร์ฟในจานได้เลยครับ พร้อมกับแตงกวาด้วยนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวโรยบนหน้าไปอีกเล็กน้อยครับ เมนูนี้ หลานๆผมบอกว่าข้าวหมดหม้อจริงๆครับ เชฟจอม